สวัสดีครับพบกับผม FORD Gamer TV วันนี้เราจะมาเล่นเกม Attack on Titan กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างห้องเพื่อให้คนอื่นมาเล่นกันดีกว่า โอเค ผมจะเข้าเซิร์ฟ อี ยู นะฮะ แล้วก็ลองไปดูก่อนว่า ว่าเซิร์ฟคนไทยมีคนเล่นเยอะไหม ถ้ามีเล่นเยอะผมจะได้สร้างห้อง มันจะได้มีผู้โชคดีที่มาเล่นกับเรา ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรืออังกฤษต่างชาติ อะไรต่างๆ แมงชัก เฮ้ย เอา อี ยู มา ไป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  สร้างห้อง ผมเอา Forest โอเค ชื่อ T H A I Thai เออ อันนี้ โอเค กลางวันดีแล้ว เวลาจำกัด ห้าสิบ โอเค จำนวนผู้เล่นสิบ เอ้ย ห้า โอเค เริ่มเกมไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมารอดูกัน ตัวผมใช้ ผมใช้ รีวาย โอเค ทหาร ไป อ่า ตัวรีวายนะ วู้ฮู้เฮ้ย เบรก โอ้โห ยังรอ เฮ้ย อ้อนอ้อนนอนนอนนอนเนาะ มัน เอ้า ชิบหายแล้วโดนจับ ลาก่อยเด้อ ก็ตายเรียบร้อย รอเกิดใหม่แป๊บ โอเค เกิดใหม่มาเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ โอเค เป้าหมายคือฆ่าไททันให้ครบห้าตัวใช่หรือไม่ ฟอเรสต์เหมือนว่ามันจะเป็นแบบฆ่าไททันห้าตัว คงไม่ เอ้ย เบรก ไม่เบรก อู้ยังรอ แต่แม่งก็ไม่ตาย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นพี่ พี่น้อง พี่น้องครับ อ๋อ ยังรอตัวเนี้ย ตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษ อู้เนี่ยท่าเนี้ยมันเท่ มันใช้ท่าซันซิลรีไวอุ้ย เฮ้ยใจเย็น อีกแล้ว โอ้ย ทำไมตายบ่อยจังวะ ต้องพัฒนาฝีมือให้มากนะจังหวะนี้ โอเคมา จริงจังเกมมิ่ง เฮ้ยเหี้ยไม่โดนวะ นั่นแหละเรียบร้อยไปแล้วครับตัวหนึ่ง โหดีใจทำไมวะแค่ตัวเดียวเองไอ้ห่า เฮ้ยใจเย็นใจเย็น รอแป๊บดิโอ้โหจังหวะรอเฮียแต่แม่งไม่ได้คือ แต่แม่งไม่ได้อาจารย์เอ๋อะไรมันเด็กเล่นมึง เฮ้ยเบรก ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอาจารย์เอ๋ อันแน่ทำอะไร เฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้อง เฮ้ยขับยิง ฮะ อยู่ นี่นั่นแหละเรียบร้อย เสร็จแล้วครับสองตัว โห ห้าตัวนี่มันกระจอกที่ผมตายผมแค่อ่อนให้ ดูผมแค่อ่อนให้ เฮ้ย โอ้จุบปุ๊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 บ เนี่ยเขาเรียกสเต็ป สเต็ป วูดนี่สเต็ปฟันให้ล้ม โน่ ลื่นไหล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 ปื๊ดไหลปื๊ดอ้ออ๋อยืมไม่อยู่ต้นไม้ว่าจะเฮียจะได้หล่อๆยืนบนต้นไม้เมื่อกี้จะหล่อเลย โอ้ยังไม่มีคนเล่นเลยสัสอ่าทำไมไม่มีคนเล่นกับข้าเลยเออ เกมไททันมันก็ไม่ค่อยฮิตละมั้งในตอนนี้ ใครเล่นมั่งอ่ะใครใครเล่นคอมเมนต์นะ โอเค พืดเบรก อย่ายืน ไม่เป็นไร อืมยังรอจะ อือ ฟูโห ไม่ โอเคก็ ถ้าผมทำคลิปผมจะทำคลิปไม่เกินสิบนาทีนะพวกเกมอะไรแบบนี้ด้วย ก็ <coughs> เสียงผมเบาๆผมเลยต้องพูดดังๆมันก็แบบรบกวนคนที่นอนอยู่ในตอนนี้ แต่ที่จริงอันนี้ตอนบ่ายแล้วล่ะ ยืยเบรกอาจารย์เอ๋ ฟันขาอู้ ไม่หลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุดไปยันชาติหน้าเลย ไททันด้านหน้า ทาง สิบสองนาฬิกา โอ้เป็นไงเป็นไงรอดด้วยรอดด้วย ดูโหกระจอกโว้ย คุย มาอีกแล้วว้ายไอ้สัตว์เลย ไอ้เวไอ้ไอ้ไอ้ กูจำไว้นะผมมึงสีเหลืองหน้าตาเป็นแบบนี้จำไว้ ไหนมึงอยู่ไหนผมสีเหลือง ไม่ใช่ตัวนั้น เชี่ยมีวิปริต อาจจะยากฮะมีวิปริตแปรปรวน โอเค ผมจะมุ่งหน้าไปจัดการวิปริตก่อนเลย ตัวนี้อันตรายผมอาจจะตายได้เลย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยวค่อยดูนะ น่ะแม่งคนตีนอย่างเงี้ยแหละ ไม่ชอบหลบไง เฮ้ยโอ้โหเป็นไงฟินนั่นนี่มาดี เออเข้ามาอย่างนั้นแหละ โอ้ พับ โอ้โหไม่โดนไม่ได้แอมกูหรอก เยี่ยมเยี่ยม เรารอมันขึ้นนะ นั่นแหละโอ้ย มาห้ากี่มึงนี่ โอ้เฉียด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  ไม่ใช่เฉียดนะเฉียดเฉียด อุ้ยไม่โดน กิ้ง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  ไม่ โอ้ยทำไมตายนักหนาวะอัดไปกี่นาทีเนี่ย ฮะ เอออัดเอาไอ้ฟัก อัดไปกี่นาที โอ้อย่าไปเลย โอเคอัดไปแปดนาทีแล้วดิ อัดไปแปดนาทีแล้วนี่กลับเข้าสู่เกมไหม โอเค อัดไปแปดนาทีกว่า โอเคถ้าตอนนี้ผมตายผมจะจบคลิปทันทีเลย เอ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะ เราต้องอย่าตายตอนนี้สิเราตืด เราจะตุยตูดนายโอ้โหยังรอจังหวะนี้ ใช้ไททันนะทุย น่าจะ โอเค part ต่อไปผมจะแปลเป็น ดี วาย นะเอ้ยไม่ใช่เอเล่นดิ นี่อ่ะไอ้ไอ้ลอกเลียนแบบ ดี วาย ไอ้ชอบลอกเลียนแบบคนอื่นไอ้ ไอ้ไอ้ บ้าโอเคอะ โอเค รอเกิดแล้วจะจบคลิปทันที โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตึง